เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของผู้ประกอบการถ้าเกิดว่าขอสินเชื่อแล้วไม่ผ่านเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบของที่ระลึกจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันแล้วก็กระปุกออมสินรุ่นรถออมสินนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม และก็ส่งคำตอบของท่านมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนาน ยี่สิบห้า ปีวงเงินสินเชื่อ สิบ ล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน ยี่สิบห้า ปี โดยมีวงเงิน สิบ ล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุของธนาคารออมสินนั้นนะครับกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้จำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทุกกลุ่มกิจการ ซึ่งผู้ที่สนใจจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้เช่นกันวงเงินสินเชื่อ สิบ ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็ ระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีนะครับในช่วงสองปีแรกเป็นช่วงปลอดชำระเงินต้นสำหรับหลักประกันการขอสินเชื่อนั้นถ้า วงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าล้านบาทนะครับสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อได้เต็มวงเงินหรือว่าจะใช้ สมุดเงินฝากออมสินเพื่อค้ำประกันก็ได้ใช้สลากออมสินพิเศษก็ได้ใช้พันธบัตรใช้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้หรือว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือคอนโดมิเนียมก็ได้เช่นกันนะครับกรณีที่หลักประกันมีมูลค่าไม่เพียงพอเนี่ยยังสามารถที่จะใช้บสย.ร่วมค้ำประกันด้วยก็ได้เช่นกัน ผู้ที่สนใจครับสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหมดเขตวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ที่ Facebook Fanpage นะครับเข้าไปที่ จี เอส บี Society สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมคัดเลือกเป็นผู้ร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐ กับภาคเอกชนโดยรฟม.ซึ่งเป็นภาครัฐจะลงทุนด้านการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินทั้งโครงการนะครับรวมไปทั้งการดำเนินการก่อสร้างงานโยธาของโครงการส่วนตะวันออก คือจากช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับส่วนผู้ร่วมลงทุนจะต้องลงทุนงานออกแบบและงานก่อสร้างโยธาในโครงการส่วนตะวันตกเริ่มจากบางขุนนนท์จนถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงงานออกแบบงานจัดหางานผลิตงานติดตั้งและงานทดสอบการทำงานของอุปกรณ์ตลอดจนงานระบบรถไฟฟ้ารวมทั้งงานให้บริการการเดินรถไฟฟ้าและการซ่อมบำรุงรักษาตลอดเส้นทางด้วยนะครับนอกจากนี้ต้องเป็นผู้จัดเก็บค่าบริการโดยมีระยะเวลาร่วมลงทุนแบ่งออกเป็นสองระยะด้วยกันระยะที่หนึ่ง เป็นการออกแบบและก่อสร้างงานโยธาแล้วก็การจัดหาระบบรถไฟฟ้านะครับระยะที่สองเป็นการให้บริการการเดินรถไฟฟ้าและซ่อมบำรุงรักษาเป็นระยะเวลานานสามสิบปีนับจากวันที่เริ่มให้บริการเดินรถไฟฟ้าโครงการส่วนตะวันออกผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะซื้อเอกสารได้ในวันทำการของรฟม.เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคาร หนึ่ง รฟม.และเอกชนที่ยื่นข้อเสนอจะต้องยื่นข้อเสนอภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญาร่วมลงทุนได้ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของรฟม.นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ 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 นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า แปด เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ และต่อ หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ ทวนอีกครั้งครับต่อ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า แปด เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ และต่อ หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ในวันและเวลาราชการนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทภ.กระทรวงคมนาคมนะครับจะทำการรื้อย้ายสายไฟเบอร์ออปติก บริเวณด่านสุขสวัสดิ์ในโครงการพิเศษ สายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกในสัญญาที่สามนะครับโดยการดำเนินการจะเริ่มในวันนี้แหละครับ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง หกนาฬิกานะครับจะทำให้ผู้ใช้เส้นทางเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ฉุกเฉินบนทางพิเศษ เฉลิมมหานครช่วงตั้งแต่สะพานพระรามเก้าจนถึงดาวทางลงดาวคะนองได้นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของผู้ประกอบการถ้าขอสินเชื่อไม่ผ่านเนี่ยควรจะทำยังไงดีพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับก็เป็นปัญหา ของผู้ประกอบการคนตัวเล็กนะครับที่ได้ยินอยู่เสมอว่าเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน
อืม
แล้วบางครั้งบางคนก็บอกว่าผมไม่เคยมีประวัติ เอ่อเครดิตบูโรนะครับคุณธีรพัฒน์ก็ผู้ชมผู้ฟังรายการ
ทำไมทำไมและทำไม
ทำไมยังกู้ไม่ผ่านหรือกู้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืมครับ
มันแล้วแล้วจริงๆเนี่ย คนตัวเล็กมันกู้ได้จริงๆหรือเปล่าใช่ไหม
อ่าใช่
เรื่องเรื่องนี้ก็ถือโอกาสมา มามาพูดแบบภาษาที่เรียกว่าชาวบ้านเลย
ดีครับดีครับ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ตรงกันนะครับ
ครับ
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเอ่อ น่าจะต้องพิจารณาด้วยห้าเหตุผลหลักๆเอ่อถ้าห้าเหตุผลหลักนี้
ครับ
เอ่อพิจารณาดูนะที่ผมคุยก็อาจจะทำให้ กระจ่างชัดขึ้นนะครับ เอ่อก็ก็เรียนว่า เอ่อการกู้เงินเนี่ยเอ่อ ต้องแนวคิดก่อนว่า เอ่อต้องต้องมีแนวคิดก่อนว่าสิ่งที่ เราไปขอกู้เงินเนี่ย เงินเนี่ย เอ่อไม่ใช่เป็นเงินที่เรา เอ่อเขาเรียกต้องมีรายได้มาคืน
ฮะฮะ
ตรงนี้ก่อนนะต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเงินที่ใครจะให้ฟรี
อ่า
นะ เราเราต้องคืน
เงินของเขาอะเอาง่าย
นะฮะ เออใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากก็คือว่า จะต้องมีรายได้
ๆครับ
เอ่อ มาเขาเรียกมาประกบ
ครับ
เอ่อ ในการคืน ถึงจะสามารถที่จะ เอ่อไม่ไม่ทำให้เราเสียเกียรติ แล้วก็ถูกทวงถามหรือดูถูกเสียเขาเรียกดูหมิ่นนะนะ
ฮะฮะ
เพราะเวลาโดนทวงเนี่ยมันจะ รู้สึก ขาดความ น่าเชื่อถือไปเลยนะครับ เอ่อสิ่งที่ผมว่าเรื่องเรื่องสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ เราจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อพิจารณาก่อนว่า เงินที่เราจะขอกู้เนี่ยเป็นสินเชื่อ ประเภทไหน
ครับ
แล้วก็จะไปใช้อะไรนะครับเพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่า
อืม
เอ่อจะเป็นตัวที่เราจะไปหา แบงก์หรือไปขอกู้ได้
ฮะ
นะครับ อ่า คืออันอันแรกก็คือว่าถ้าเราไปกู้เพื่อหมุนเวียนนะก็ประเภทหนึ่ง ถ้าเรากู้เพื่อเอาไปซื้อของ ลงทุนหรือเครื่องมือ นะก็จะเป็นสินเชื่ออีกประเภทหนึ่ง
ครับ
พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นสินเชื่อเราเอามาใช้หมุนเวียนเนี่ย เขาก็จะพิจารณาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ถ้าเรากู้แบบเอาไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะ แล้วก็อาชีพที่เราทำเนี่ยเขารังเกียจเราหรือเปล่า
เออ
นี่ อาชีพเรา
<laughs> ครับ
บางธนาคาร จะไม่ให้กู้เลยในบางอาชีพ
อ๋อ
นะ เพราะนั้นเนี่ยไม่พอถ้าเข้าผิดช่อง เขาเรียกว่าผิดที่ผิดร้านเนี่ยนะคือไปยื่นผิดธนาคารเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะไม่กู้เลยบางธนาคารเนี่ยช่วง
อ๋อ
ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาปิดประตูไม่ให้กู้เลย
ฮะฮะ
หรือจะเข้มงวดมากเพราะนั้นบางคนก็บอกว่าถ้าผมเข้าไปเท่าไหร่ทุกแบงค์นี่ยื่นมาห้าแบงค์แล้วก็ไม่ไม่ได้กู้เลย
ไม่ผ่านสักทีอืม
เออเพราะอาชีพบางอาชีพเนี่ยเขาไม่ให้
ครับ
หรือให้เนี่ยเพราะอาชีพเนี่ยมันมีความเสี่ยงมาก
ครับ
ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งอาชีพร้านอาหารเนี่ยจะไม่ให้เลย <laughs> เพราะช่วงโควิดมันปิด
อ๋อมันไม่มีความมั่นคงนี่ไม่ดูมองไม่เห็นรายได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ไหมฮะ เออ มองไม่เห็นรายได้เลยนะ
อืม
เพราะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่
ครับ
หรือสร้างไอ้ไอ้ไอ้ช่องทางใหม่
ครับ
นะฮะเปิดเป็นร้านน่ะคงไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะว่าเขามันมีความเสี่ยงสูงหรือ ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยบาง บาง <coughs> บางฤดูกาลเนี่ย นะที่มันมีปัญหา เรื่องของไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ให้เลยก็มี
อืม
นะถ้าไม่มีสัญญาจ้างที่ชัดเจนอะไรเงี้ย ก็จะไม่ไม่ให้เลยเพราะฉะนั้น บางทีก็อาชีพเราเนี่ยก็มีส่วน
ครับ
หรือบางคนที่มีอาชีพเป็น เอ่อบางคนก็บอกว่าถ้าเป็น ซึ่งผมก็เลยบอกนะบางทีเขาเรียกอาชีพไม่มีหัวนอนปลายตีนเนี่ย
ฮะฮะ
ไม่มีเอ่อที่อยู่หลักแหล่งซึ่งเราก็พอรู้นะครับไม่ยกไม่ต้องยกตัวอย่าง
ครับ
เอ่อพอเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย <coughs> เขาก็เลย เอ่อไม่สามารถจะติดตามหรือวัดผลได้ว่า คุณเอ่อเยี่ยมเยียนไปดูแลอะไรต่างๆได้หรือติดตามการชำระเงินถ้าหากว่ามีปัญหาการค้างชำระหรือติดขัด
ครับ อืม
เอ่อเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูว่า เราอยู่ในข่ายที่อยู่ในนโยบายหรืออยู่ใน มาตรการหรืออยู่ในคุณสมบัติที่เราให้กู้หรือเปล่า
ครับ
อันต่อมาเลยก็เลยมาอันที่สองที่ส่วนใหญ่ถูกปฏิเสธก็คือประวัติการขอกู้นั้นเนี่ย เอ่อไม่มีคุณสมบัติคืออายุ
อืม
นะหรือ อายุนี่ก็มีส่วนนะครับบางคน
ฮะ
เอ่อบางคนอายุน้อยไปเขาก็ไม่ให้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางคนเขาก็จะไม่ให้ คนที่เริ่มประกอบอาชีพใหม่ๆเลย
ครับ
บางธนาคารนะครับ เอ่อบางธนาคารก็ก็ก็อนุโลมนะก็ก็ได้คือ โดยเฉพาะสมัยช่วงหนึ่งก็พวกสตาร์ทอัพเนี่ยไม่ได้เลย
ครับ
นะต้องต้องประกอบกิจการมาแล้วอย่างน้อยหกเดือนหรือปีหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เออ
นะหรืออายุมากกับมากเกินไปอายุเกินหกสิบห้าก็อาจจะไม่ให้ อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า เอ่อกลัวเรื่องสุขภาพหรือการสืบทอด
อืม
กิจการอะไรต่างๆก็ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแล้วก็รายได้ขั้นต่ำขั้น ขั้นต่ำเนี่ยน่าจะมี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 ประวัติ คือบางบางแบงค์เนี่ยเขาก็กำหนดไปเลยว่าเงินเดือนต่ำกว่า แปดพัน บาทกู้ไม่ได้
อ่าครับ
นะเพราะว่า ค่าดำรงชีพตัวเองก็ยัง
ไม่พอ
คงจะใช้จ่ายก็อุปโภคบริโภคมันไปพอแล้วหรือบางคนก็กำหนดถึง
อืม
สองหมื่น บาทก็มีนะฮะ
อ๋อ
ก็เพราะนั้นต้องดูศึกษาให้ดีก่อนว่า เอ่อตรงเนี้ยมีหรือไม่อย่างไรแล้วประวัติที่เรา เอ่อค้างชำระใน ในในในการเจ้าหนี้อื่นๆซึ่งมีอยู่ในเขาเรียกเครดิตบูโร นะฮะซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ใช้เป็นลักษณะเอ่อ เป็นงวดเลยว่าไม่เคยค้างเป็นจำนวนหกเดือนปีหนึ่ง
ครับ อืมอืม
อันนี้ก็ต้องดูให้ดีบางแห่งก็บอกว่า ประวัติไม่สำคัญเท่าคะแนนต้องเรียกว่าคะแนน เครดิตซึ่ง เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องมือในการวัดว่าคุณค้างได้แต่ ต้องคะแนนเครดิตเนี่ยต้องสอบได้เหมือนเวลาเราไปสอบ เข้า เหมือนลูกลูกเราไปเรียนหนังสือต้องสอบได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยก็มีคะแนนเครดิตด้วยว่าคะแนนเครดิตคุณต้องมีอย่างน้อยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เรื่องที่สามเนี่ยอันอันนี้อันน่าเป็นห่วง นะเป็นเรื่องที่ดุลพินิจของตัวก็คือความสามารถในการชำระหนี้ว่าน่าเป็นห่วงนะฮะ น่าเป็นห่วงนี่ ถ้าคนเป็นรายได้ประจำนี่ก็คือพวกเปลี่ยนงานบ่อยๆ <laughs> บางคนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้หรอกว่า
มันมีผล
เอ่อ เขามีผลต่อต่อการสินเชื่อด้วยเพราะว่าหกเดือน
ครับ
เธอก็เปลี่ยนงานหนหนึ่งหกเดือนเธอก็เปลี่ยนงานหนหนึ่งใช่ไหมหรือปีหนึ่งอาจจะเปลี่ยนสองสองครั้ง
อ่า
เอ่อนะฮะก็ก็ทำให้เห็นว่า ความสามรายได้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ซึ่งไม่รู้ว่าที่เปลี่ยนงานเนี่ยเพราะตัวเองเปลี่ยนหรือนายจ้างให้เปลี่ยน นะฮะก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลน่าเป็นห่วงส่วนคนที่ทำมาค้าขายเนี่ย ก็ต้องให้เห็นว่ารายได้เราเนี่ยต้องทะลุ เกินกว่า จำนวนที่จะผ่อนชำระได้
ครับ
หลายคนก็พอทราบนะครับเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าเรากู้เพื่อหมุนเวียนเนี่ย จะต้องมีเงินมาหมุนเนี่ยอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ฮะ
พุทเรากู้แสนหนึ่งก็คือ ต้องมีเงินมาหมุนในเงินกู้แสนหนึ่งห้าพันบาท
อืม
เพื่อเอามาหมุนว่าได้ชำระคืนแล้วก็กู้ใหม่ได้นะ หรืออย่างน้อยบางช่วงก็ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าในภาวะปกตินะช่วงนี้เขาก็ให้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แสนหนึ่งก็คือต้องมีเงินมาคืน มาคืนแล้วก็กู้กลับไปใหม่ได้คือห้าพันบาท เอ่อถ้าภาวะปกติก็ต้องสิบเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งหมื่นบาท
ฮะ
นะฮะก็ไอ้นี่รวมดอกเบี้ยด้วยรวม ที่จะให้ ยอดมันลดด้วย
ครับ
ส่วนถ้าเป็นเงินกู้เอ่อ เจ็ดปีดอกเบี้ยสมมติว่าได้ถูกสุดในชีวิตนะห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
<laughs>
เดือนหนึ่งก็ต้องผ่อนพันหกร้อยบาท
พันหกร้อยบาทอืม
นั่นหมายถึงปีหนึ่งอ่ะต้องผ่อนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยบาท
ครับ
ถ้าคิดง่ายๆก็คือหนึ่งแสนบาทเนี่ย กู้หนึ่งแสนบาทเนี่ยท่านต้องผ่อนเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือสองหมื่นบาทต่อปี
ครับ
นะฮะต่อปี ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสุทธิแล้วเนี่ย ถ้าท่านถ้าท่านมีรายได้เนี่ยท่านก็จะต้องมี กำไรสุทธิเนี่ยอย่างน้อย เอ่อ หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
นะก็คือ ต้องมีรายรายรายได้เนี่ยแสนห้า นะต้องมีรายได้แสนห้า
ครับ
ต่อเงินกู้หนึ่งแสนบาท ถ้าถ้าท่านมีรายได้สุทธิยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าท่านมีรายได้เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีอย่างน้อยรายได้สามแสน
ครับ
เพราะฉะนั้นกู้หนึ่งแสนนี่ท่านต้องมีรายได้สามแสนนะ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยวัดง่าย
เอ่อเอ่อ คุณ ใช่ใช่คุณมงคลเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงพอดีเวลามันหมดนะฮะเอาเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ได้ไหมฮะเพิ่มเติมนะครับ
ครับครับ ได้ได้ได้
ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับเอาละครับผมเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับวงเงินสินเชื่อวงเงินสินเชื่อไม่เกินเท่าไหร่คำตอบคือสิบล้านบาทของธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ